วันนี้นะครับลุงป้อมเขาไปเจอกับนักข่าว ก็บอกกับทางนักข่าวนะครับว่าตนเนี่ยไม่ได้ลงเล่นการเมืองและไม่ได้ไปบริหารจัดการในส่วนของฝ่ายบริหาร แต่ก็ยังจะคงทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ และก็ยังได้เปรยนะครับว่าในส่วนของตำแหน่งสสก็มีแผนที่จะลาออกทำให้บัญชีรายชื่อเนี่ยของพรรคพลังประชารัฐจะขยับขึ้นมาครับ โดยลำดับที่สองเนี่ยก็คือท่านสันติครับ แต่ท่านสันติเนี่ยมีรายชื่อติดอยู่ที่ครม.ครับ ก็น่าที่จะขยับไปเป็นอันดับที่สาม นั่นก็คือคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้บัญชีรายชื่อเพียงแค่ตำแหน่งเดียวครับ ก็ส่งลุงป้อมเนี่ยเข้าสภา อย่างไรก็ตามเนี่ยณขณะนี้ถ้าลุงป้อมลาออกนะครับ ก็จะมีการลำดับถัดไปต้องไปดูอีกทีครับว่าทางท่านสันติเนี่ยเขาจะลาออกไหม ซึ่งหากท่านสันติลาออกนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นมาเป็นคุณชัยวุฒิ